สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อันบรรยากาศเป็นมืดๆ เด้อค่ะเด้อ ทางเฮือนเอื้อยนี่ เพราะว่ามันเป็นอันฝนตกรินค่ะ มื้อนี้มืดมื้อซื่อๆ ฝนตกรินก็เป็นอากาศที่ว่าอัน ก็หนาวอยู่ค่ะ แต่ว่ามันยังเป็นอากาศที่ว่ายังสำหรับเอื้อย เพราะว่าประมาณ 6-7 องศานี่ก็ถือว่าเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันบ่มีแดดแค่นั้นล่ะค่ะ มาค่ะ มืดๆ ก็บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะ มา นี่บ่เคยนะ พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เปิดไฟเด้อจ้ะเด้อ นั่งลงรถ ถือหม้อกาแฟมาค่ะ ถือหม้อกาแฟมาแล้ว ทีแรกก็ว่าน่ะบ่ได้อัด เลยมาเปิดเบิ่งกล่องเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่บ่ค่ะ เบิ่ง เอื้อยนภามากินกับโทสตี้ ขนมปังปิ้งเสิร์ฟชีส เสิร์ฟชีสแล้วก็เสิร์ฟแฮมค่ะ ปิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงที่แล้ว แล้วมาต้มกาแฟ เอื้อยก็ว่าน่ะบ่อัดลงดอกค่ะ พอเลยมานั่งเลย มากดกล่องเลย มันกดกล่องไปกดกล่องมา มันกด นั่งอยู่เพิ่นกำลังน่ะเอนแบบนี้น่ะค่ะ มันกล่องเพิ่นเลยอัด เอื้อยก็เลยปล่อยเลย ปล่อยเลยก็เลยมาเทกาแฟเนาะค่ะเนาะ มา เทกาแฟก็นำมากินกับอันขนมปังปิ้งค่ะ มาเด้อ ผู้ใดนำมากินนำเอื้อยก็ได้ เบิ่งค่ะ จัดแว่นตาก่อนแม่เนาะค่ะเนาะ ต้องเอาหน้าเข้าแบบนี้อยู่เนาะค่ะ เพราะว่ามันมืดๆ ถ้าออกแบบนี้มันเป็น รู้สึกว่ามันสิมัวๆ บ่ อ่ะ บ่เป็นแต่บ่เว้าเยอะเนาะค่ะเนาะ คลิปง่ายๆ สบายๆ เด้อจ้ะเด้อ มา กาแฟจ้า กาแฟ มาค่ะ ขนมปังปิ้ง ปังปิ้งก็เย็นแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวเด้อค่ะ เพราะเอื้อยไปเอ็ดอันอุดฟันมาเนาะค่ะเนาะ อุดฟันทั้งข้างบน ข้างบน ทางนี้ก็ข้างบนค่ะ บ่แม่นเห็นเอื้อยค่อยๆเคี้ยว เอ้า เราเป็นเตื้อสินะ แฮ่งบอกไว้ค่ะ ลางเทื่อก็มีบางคลิปที่ว่าอัน ค่อยๆอมให้มันอ่อนๆแล้วจั่งเคี้ยวก็มีนะคะ เบิ่งบรรยากาศทางเฮือนเอื้อยตุ๊กตาตอนนี้ท้องฟ้าเป็นสีเทาค่ะ บ่มีแดดหมดมื้อมื้อนี้ กรมอุตุเพิ่นก็บอกว่า มื้ออื่นสิเป็นอากาศแบบนี้อีกค่ะ แต่ว่ามื้อฮือมันสิมีแดด แต่ว่าสิมีลมเยอะ เพิ่นบอก แล้วอาทิตย์หน้าต่อไปพุ้นน่ะค่ะ อีก 5-6 มื้อเพิ่นสิเป็น สิมีที่ว่ามีแดดแล้วก็อุณหภูมิสิสูงขึ้นประมาณ 20 องศา อันนี้ก็อาทิตย์ หมดทั้งอาทิตย์ก็เป็นอากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อาทิตย์ต่อไปก็เป็นอากาศดีเพิ่นบอก กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ แปลว่าน่ะคุยแต่เฮอฟัง พอดีก่อนน่ะอัดคลิปแล้ว อันนี้คลิปนี้เพิ่นอัดเองเนาะค่ะเนาะ เอ้ยบ่ได้ไปกดเพิ่น เพิ่นกดเองมาก็มันเป็นโปรแกรมเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่าดอก แล้วว่าอัตโนมัติก็ถือว่าอัตโนมัติ แต่ว่าเฮาตั้งไว้ซี้นี่ค่ะ ก็เลยไปกดเบิ่งคลิปเก่าๆ เมื่อเดือนกว่าเนาะค่ะเนาะ เดือนกว่าที่ว่าเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตาเพิ่นเสีย ก็เลยไปอัดคลิปไว้เนาะค่ะเนาะ ตอนโศกเศร้าเสียใจ ตอนนี้ก็ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนใหม่ๆ มันคือเจอนาขาดเนี่ยค่ะ ก็เลยอัดคลิปลง เอ้ยก็ลงไปหลายคลิปเด้อค่ะ แต่ก็เว้าแบบเผินๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็น ลางคนว่า เอ้า เรื่องส่วนตัวเจ้าสินี่ค่ะ มันก็แม่นอยู่ค่ะ เรื่องส่วนตัว แต่ว่าความรู้สึก ณ จุดนั้นเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยอัดไว้ เอื้อยก็เลยมาเปิดเบิ่งค่ะ เอื้อยน่ะลบถิ่ม เอื้อยก็พันเสียดายเนาะค่ะเนาะ ที่เอื้อยตุ๊กตาเว้าให้ฟัง น่ะบ่ลงก็พันย้านคลิปเหี่ยค่ะ ย้านคลิปที่เฮาอัดนี่คือมันเหี่ยไปเนาะค่ะเนาะ คือกดถิ่มลบถิ่ม มันคิดขี้ดาย เพราะว่ามันสิบ่ได้เฮ็ดอีกแบบนี้ค่ะ เอื้อยก็เลยมาเบิ่ง ลางเทื่อเอื้อยก็น่ะลงเนาะค่ะเนาะ ถ้าเห็นเอื้อยลงแปลกๆ ก็อย่าเว้าเอื้อยเด้อ คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งเอื้อยคลิปนี้ก็ได้ ถ้าเห็นเอื้อยลงแปลกๆ อันหน้าตา อันหูตา อันไห้ฮ้อง อันนั้นก็บ่ต้องเว้ากันเนาะ เอื้อยว่าเอื้อยน่ะลงอยู่ดอกค่ะ เอื้อยมานั่งเบิ่ง เอื้อยแล้ว เอื้อยก็มาพิจารณาอยู่ว่า ลงดีหรือบ่ลงดี ถ้าลงแล้วเพื่อนสิพันสิเว้าบ่ค่อยเข้ามา แต่ว่ามานั่งนึกอีกทีก็ มันเป็นคลิปที่ว่าเฮาทำช่วงอันโมเมนต์ที่เฮาอันความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ เอื้อยว่าเอื้อยสิไปเบิ่งอีกรอบนึงแล้วเอื้อยสิลงอยู่ดอกค่ะ ลงเป็นบางคลิป เพราะว่าถ้ามานั่งเก็บแล้วมันก็เหี่ยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเหี่ยแล้วมันคิดขี้ดายเด้อค่ะ เพราะว่าวันเวลาการโศกเศร้าเสียหาย อันโศกเศร้าเสียใจแบบนั้น มันบ่แม่นว่าน่ะมันมาเฟกกันเนาะค่ะเนาะ มันเฟกบ่ได้ซินี่นะ แต่ว่าเอื้อยเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ ลางเทื่อเอื้อยก็บ่ได้ลง ลางเทื่อเอื้อยก็ลง แต่ว่าเอื้อยเว้าให้ฟังค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเห็นเอื้อยแปลกๆ ก็ คลิปเอื้อยแปลกๆ ก็ เอื้อยก็เว้าให้ฟังแล้วค่ะ ตอนนี้ที่เอื้อยว่าน่ะคุยให้ฟังค่ะ เอากาแฟเอื้อยก็หมดถ้วยแล้วค่ะ พากินขนมปังปิ้งเสิร์ชชีสกับแฮม ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ อันอากาศมันเป็นอัน นี่ค่ะ เป็นแบบสะลึมสะลัว เบิ่งแม้ค่ะ เบิ่งแม้ แต่ว่าก็เฮออีกบรรยากาศหนึ่งค่ะเนาะ เบิ่งแบบธรรมชาติเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แล้วเอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะเนาะ ทุกเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนที่เข้ามาทักทายค่ะ แล้วก็เฮอมีแต่ความสุข ถ้าบ่ทักก็ทักกันมื้อหน้าเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮอทุกบ้านมีความสุข ก็แฮปปี้กับชีวิตของตัวเองค่ะ กับครอบครัว หน้าที่การงานเนาะค่ะเนาะ กับสิ่งรอบตัวว่างั้นเถอะปะ แล้วเอื้อยก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ